Cut หนึ่ง take หนึ่ง
สวัสดีครับผมตาต้าครับชาติชายรับบทเป็นเจ้ยนะครับในภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวนิกะ
สวัสดีครับผมดงเด้งณัฐวุฒิแสนยบุตรครับผู้บ่าวนิกะก็จะประมาณว่าผู้ชาย จะมาเข้าแต่งงานกับผู้สาวมุสลิม
ผู้หญิงมีเป็นแสนเป็นล้านดันไปมักสาวมุสลิมเนี่ยนะมองบ่เห็นอนาคตสูเลยว่าสูสิอยู่นำกันจังไดนะ
จากละหมาดนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับยากนะครับบ่เคยเลยครั้งแรกจริงๆสิ่งที่ยากกว่าทำก็คือบทสวด ยากจัด
จะสวัสดี
มาหันกับเป็น ฉากเสี่ยงตายนะครับวิ่งหนีตายนะครับ ออกข้างบ้านครับ
อย่านะ พวกเราไม่ได้มาทำอะไรใช่ไหมจ๊ะ
นี่ <laughs> ได้เจ็บได้เจ็บ แต่ก็สู้ต่อครับ
เป็นซีนที่แบบว่านักแสดงชายทั้ง4ท่านนะครับอยู่ร่วมกับแพะ1ตัวเพราะมันถ่ายยากมากนะครับหลายคนต้องสูญเสียหลายคนต้องเจ็บปวดหลายคนต้องถึงกับแอดมิดเลยนะครับมันมีนะครับอยากให้ดูเพราะมันหนักหน่วงจริงอีหลีครับพี่น้องอยากให้ไปดูมากๆมากๆเลยแค่ซีนนี้มันก็คุ้มแล้วจริงๆ
ผู้หญิงมีเป็นแสนเป็นล้านดันไปมักสาวมุสลิมเนี่ยนะมองบ่เห็นอนาคตสูเลยว่าสูสิอยู่นำกันจังไดนะ
วาทีนี้ได้จะนิกะแล้วนะ มางานแต่งด้วยล่ะ
กูจะล้มงานแต่งมัน